อาตมาเคยบอกกล่าวกันมานานนักหนาเลยถือเป็นกฎเกณฑ์ว่า ใครใช้เงินไม่คุ้มค่ากับเวลา ยมพบาลจะเคกบาลคนนั้น เพราะมันใช้เงินไม่คุ้มค่ากับเวลา จงระวังให้ดีๆใช้เงิน ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่จะได้รับ คุ้มค่าเวลาคุ้มค่าเงินคุ้มค่าเรี่ยวแรง เนี่ย ถ้าคิดกันบ้างก็คงจะ ดีกว่า คือจะตั้งใจฟังมากกว่า คิดนึกใคร่ครวญมากกว่าแล้วก็จะพยายามปฏิบัติ กันมากกว่า หัวข้อที่บรรยาย มันก็ชื่อของมันก็ไม่ค่อยน่าฟังหรือชวนฟัง ชีวิตที่มีพื้นฐาน ไม่น่าสนใจ เพราะว่า มันไม่อยากจะมีอะไรเป็นพื้นฐาน มันอยากจะทำอะไรหวัดหวัดด้วยความคิดนึกชั่วขณะตามสบายตามใจตัวเอง ไม่มีการสะเตรียมพื้นฐานอะไรที่ดี ชีวิตนี้มันก็ไม่มีพื้นฐาน มันก็โคลงเคลงงนเงินเหมือนกับปลูกเรือนในโคลน เราจะต้องทำให้มันมีพื้นฐานให้มันเหมือนฐานคอนกรีตที่มันแน่นหนาแข็งแรงมันไม่ล้มมันไม่อะไร ทำชีวิตนี้ให้มันมี พื้นฐาน โดยรู้จักสิ่งที่จะเป็นพื้นฐานได้โดยแท้จริง และสิ่งนั้นก็คือ ธรรมะ เราก็จะพูดถึงคำแรกก่อนชีวิตนี้มีพื้นฐานชีวิตที่มีพื้นฐาน ชีวิตมีพื้นฐานก็หมายความว่า มันปกติมันมั่นคง มันหวั่นไหวยากหรือมันล้มละลายยาก มันมีความสะอาด ไม่มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย แล้วมันมีสว่างมีความสว่างแจ่มใสไม่โง่เง่ามืดมน แล้วมันก็มีความสงบเย็นสงบเย็น ชนิดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วย ตัวเองสงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วย แล้วก็มีเสรีภาพ โดยแท้จริง มีความเป็นไทแก่กิเลส ไม่ใช่มีกิเลสเป็นเครื่อง บังคับ จนเป็นทาสของกิเลสเป็นทาสของตัณหา อย่างนั้นไม่ใช่ชีวิตที่เป็นไทไม่เป็นอิสระ แล้วมันจะหาความปกติมาแต่ไหน มันก็ไม่มีพื้นฐานที่มั่นคง นั่นคอยมุ่งหมายว่าเราจะมีชีวิตที่มีพื้นฐานอันมั่นคง เป็นหลักทั่วๆไปเป็นหลักทั่วๆไป จึงต้องสนใจไอ้สิ่งที่มันจะเป็นพื้นฐานแก่ชีวิต สิ่งนั้นก็คือธรรมะ ถ้ามีธรรมะแล้ว มันก็มีพื้นฐานอันมั่นคง มีรากฐานอันมั่นคง สามารถที่จะมี การ ทนรับ หรือทรงไว้ซึ่ง สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ได้อีกมากมาย ถ้าชีวิตไม่มั่นคงก็หมายความเป็นทาสของกิเลส มันก็จะทำอะไรให้กิเลสทั้งนั้น ไม่มีประโยชน์แก่ความเป็นมนุษย์ แม่ของตนเอง ชีวิตที่มีธรรมะ ชั้นสูงสุดก็คือมีธรรมะที่เป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา ถ้าท่านยังไม่รู้จักธรรมะที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา มันก็ไม่ใช่ เป็นรากฐานที่มั่นคงไม่ได้ ธรรมะสูงสุดที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ก็อยากจะระบุ ไปยัง ความไม่เห็นแก่ตัว มีความไม่เห็นแก่ตัวมันก็ไม่มีกิเลส มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นการผิดพลาด ความเลวร้ายหรือปัญหาทุกชนิดไม่ยกเว้นอะไร มาจากความเห็นแก่ตัวทั้งนั้น ไปใคร่ครวญดู เป็นชีวิตที่ ปกติมีเสรีภาพคือไม่มีการแบกของหนัก ถ้ายังแบกของหนักอยู่ก็หมายความมันยังไม่มีอะไร ที่น่าพอใจไม่ไปถึงไหน ของหนักนี่ก็คือความโง่เท่านั้นไม่มีอะไรจะเป็นของหนัก เท่ากับความโง่ คือไปยึดถือนั่นนี่โน่นให้เป็นตัวกูให้เป็นของกู แล้วก็แบกของหนัก เหล่านั้นอยู่เป็นปกติปกติเป็นนิสัยไปเลย นี่เรียกว่าชีวิตที่มีภาระหนักในทางจิตในทางวิญญาณ ไม่ต้องมีภาระหนักเหล่านี้จึงจะเรียกว่า ชีวิตที่มีพื้นฐานที่ถูกต้องแล้ว มันจัดการถูกต้องแล้วจนเป็นชีวิตที่ไม่แบกของหนัก เมื่อไม่แบกของหนักก็มีเสรีภาพมีอิสรภาพจะทำอะไร ชนิดที่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งเพื่อตัวเองและทั้งเพื่อผู้อื่นนั่นถ้ามันไม่เป็นภาระ หรือมันไม่เป็นชีวิตที่ติดคุกติดตรวนของความโง่ ติดตารางแห่งตัวกูตัวกูของกู ชีวิตของคนโง่มันติดคุกอยู่ตลอดเวลา คือคุกแห่งความยึดมั่นอะไรอะไรเป็นตัวกูเป็นของกู มันก็เป็นทาส ของสิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาไม่มีเสรีภาพ อย่างนี้เรียกว่าไม่มีอะไรที่ถูกต้องโดยพื้นฐาน ความไม่เห็นแก่ตัวนั่นแหละจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุด คือมันจะเห็นแก่ความถูกต้อง แล้วมันจะเห็นแก่ผู้อื่น ถ้ามันเห็นแก่ตัวเสร็จแล้วมันไม่เห็นแก่ผู้อื่นมันไม่เห็นแก่ความถูกต้อง มันเอาแต่ประโยชน์ของกู นี่ มันไกลกันลิบเลย ความเห็นแก่ตัวกับความไม่เห็นแก่ตัวนี่ มันไกลกันลิบมันไกลกันลิบ แต่แล้วมันก็น่าเศร้าที่ว่า โลกนี้ยิ่งมีความเห็นแก่ตัว มากขึ้นทุกทีมากขึ้นทุกที ตามความเจริญของโลก สมัยคนป่า มันไม่เห็นแก่ตัวมากเท่าคนที่สมัยเจริญแล้วอย่างนี้เพราะคนป่ามันโง่ มันยังโง่มันยังคิดไม่เป็นยังมันคิดเอาเปรียบหลอกลวงคดโกงกัน ไม่ได้มันยังไม่มีนักการเมือง มันไม่มีนักเศรษฐกิจที่จะ ล้วงกระเป๋าคนอื่น ความเห็นแก่ตัวของคนป่ามันก็หัวก็ มีน้อยมีน้อย พอมากลายเป็นมนุษย์ สมัยนี้ขึ้นมา ก็คือความเห็นแก่ตัวนั่นเอง เจริญด้วยสิ่งที่ จะมา บำรุงบำเรอสนองความต้องการ